เรื่อยๆ
ค่ะ
หอยอ้วนนี่มัน ฮ้อง ต้องหื้อมัน แกล้งมัน
มากินตรงนี้มากินตรงนี้ แล้วมิมไปไหนมิมไปไหน นี่นี่นี่เอานี่นี่นี่
นี่มึงเอานี่อ่ะนี่นี่นี่อ่ะอ่ะ
เออแล้วพอมือ
แม่แม่
มันมองไม่เห็นเลยอ่ะว่ามือมันแย่งอ่ะ มันดำซะหมดเลย
ยกขึ้นไงครับยก
นี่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 
อะไรตัวนั้นไม่ยอมกินเลย ไม่ยอมกินเองเลยเอา
อ่ะ
มันก็ยังกินอยู่มันก็ยังไม่เลิกอ่ะ
ตลกดีอ่ะ
เออ ไปไหนล่ะมากินสิเร็ว
อ่ะ
กินกัน
ลูกกัน ลูกกันละ
กินสิ ทำไมต้องยื่นให้ถึงจะกินถ้าไม่ยื่นไม่กิน
อ่ะนี่อย่างไอ้นี่เริ่มกินเลย ติกิน
แมวกินหญ้า ไม่ได้กินรากมันนะรากหญ้าแมว รากหญ้าแมว กินเป็นยา อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
เอาคนไปก้น ไอ้อ้วนนี่มันดูนักแก่แต่ละลูกกินนักกว่าดีนะ
เต็งรู้ได้ไงว่ากินมากไม่ดี
อะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละ
มามา
รู้ดีไปหมด โอ้ยหมดแล้วมั้งนี่ แล้วเดี๋ยวมิมมาไม่มีกิน
นี่
นั่นไงไม่ยอมกิน
ไหนลูกไหน
ใส่อิ่มมั้ง
ไหน นี่อ่ะ นี่เหรอ เนาะ
ต้องให้หยิบให้กินเว้ย
ได้มันไปดมกลิ่นที่เรากินดินที่เราดึงขึ้นมา
เหรอ
มันต้องเป็นยาอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างนะกูอยากถอดมาต้มกินก่อนนะอีกกินดิบๆเหมือนกัน
จะไปแย่งเขามันอีก จะไปแย่งแมวอีกก็ นี่ก็ เนาะ จะไปแย่งแมวอีกแมวจะกินยังจะแย่งแมวอีก อร่อยจริงๆ ปกติเห็นกินแต่ผักเอ้ยเห็นกินแต่ ข้าวเห็นกินแต่อาหารแมว นี่กินผัก ผักอย่างอื่นก็ไม่กินนะกินแต่อันนี้ มาเร็วแพนด้ามากิน กินอีกป่ะล่ะนี่เข้าไปกิน นั่น นี่อร่อยใหญ่เลย
สวืดเลยอันนั้นน่ะ สวืดเลย นี่อ่ะ
อร่อย อร่อย อีกตัวหนึ่งอดกินแล้ว แพนด้าก็โอเลี้ยงสบายแล้ว แพนด้าก็โอเลี้ยงสบายแล้ว ได้กินอิ่มหนำวันนี้
ยาตัวนี้มันก็มีดีทุกอย่างนะ แต่แมวมันกิน ไหน นี่เหรอลูก อ่ะ นี่ <coughs> เดี๋ยว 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 อิ่มแล้วกะ
อิ่มแล้ว หมดแล้ว ไม่เอาแล้ว
เมาแน่ละมึง